จงจดจ่ออยู่กับเส้นพลังงานสองมิติบนนิ้วชี้มือขวาของคุณและจินตนาการถึงแสงสีทองอร่ามพร้อมดอกกุหลาบสีชมพูทับทิมและประกายระยิบระยับของไซออนสีเงิน สีทองและสีทองแดงระยิบระยับวิ่งไปทั่วร่างกายของคุณ จากนั้นตั้งใจที่จะชำระล้างร่องรอยแห่งพลังงานอุดตัน การสลับเพศร่องรอยแห่งดวงจันทร์หรือบาดแผลทางเพศที่ก่อตัวขึ้นในชั้นสองมิติของสาย DNA ที่สองขอพรจากพระบิดาแห่งจักรวาลในรังสีทับทิมของพระองค์เพื่อขอการแก้ไขคริสตัลสีทองที่ถูกต้อง เพื่อฟื้นฟูการเชื่อมโยงสองมิติระหว่างเส้นพลังงานสองมิติกุญแจคริสตัลจักรสีส้มสองมิติและสาย DNA ที่สองในต้นไม้แห่งชีวิตส่วนบุคคลของคุณ ซึ่งเชื่อมต่อกับม้ามและศูนย์กลางจอกศักดิ์สิทธิ์ภายในของคุณ ผ่านการจัดเรียงพลังงานที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระนิพพาน ในการทำสมาธิของคุณจงตั้งใจจินตนาการว่าเหนือศีรษะของคุณ ร่างกายของคุณทั้งหมดกำลังถูกอาบด้วยพลังอันมหาศาลของแสงสีทอง เงินทองแดงที่สว่างไสวพร้อมด้วยสายธารพลาสมาที่ไหลเวียนของน้ำคริสตัลสีฟ้าอ่อนระยิบระยับ จากนั้นจงตั้งใจที่จะจุ่มตัวคุณลงไปในน้ำแห่งชีวิตนิรันดร์เหล่านี้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งสถิตอยู่ในสภาวะแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่ได้รับการชำระล้างทางจิตวิญญาณภายใต้สายธารแสงพลาสมา จงจินตนาการว่าคุณกำลังยื่นฝ่ามือออกไปโดยตั้งใจที่จะรวบรวมน้ำแห่งชีวิตเพชรพลอยไว้ในฝ่ามือของคุณ จากนั้นวางมือขวาของคุณไว้บนม้าม วางมือซ้ายไว้บนมือขวาของคุณแล้วตั้งใจที่จะเชื่อมต่อโดยตรงกับม้ามของคุณอย่างมีสติ โดยส่งน้ำแห่งชีวิตไปยังม้ามด้วยจุดประสงค์ในการเยียวยาทางจิตวิญญาณของส่วนต่างๆของร่างกายสองมิติของคุณกระดูกก้นกบและศูนย์เพศหมุนเวียนน้ำสีฟ้าอ่อนจากม้ามของคุณและเคลื่อนลงไปยังกระดูกก้นกบของคุณ จากนั้นส่งน้ำขึ้นไปตามช่องทางแนวตั้งภายในของคุณ ปล่อยให้สายน้ำไหลออกมาจากด้านบนศีรษะของคุณ เพิ่มสมาธิให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วยการหายใจลึกๆ โดยจดจ่ออยู่กับหัวใจคริสตัลของคุณ ขณะที่ยังคงสัมผัสถึงสายน้ำแห่งชีวิตสีฟ้าครามอันสงบและนุ่มนวลที่เติมเต็มและโอบล้อมร่างกายของคุณทั้งหมดด้วยพลาสมาน้ำสีน้ำเงินที่ลึกขึ้นเรื่อยๆก่อตัวเป็นโล่ห้าเหลี่ยมโล่ห้าเหลี่ยมเหล่านี้จะเปิดออกเป็นวงแหวนเจลพลาสมาและเริ่มต้นแม่แบบชาย 5 ดาวและหญิง 6 ดาวของอาดัมเพื่อการแก้ไขเพศ จากนั้นจากภายในโล่พลาสมาน้ำสีน้ำเงิน จงอธิษฐานและขอพรจากพระแม่และพระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ในพลังแห่ง 12 ที่แสดงถึงดวงอาทิตย์เพชรนิรันดร์คริสต์เพื่อสนับสนุนการเปิดศูนย์กลางจอกศักดิ์สิทธิ์ภายในของคุณให้อยู่ในแนวที่ถูกต้องอันศักดิ์สิทธิ์และตั้งจุดหมุนที่แก้ไขแล้วของจอกศักดิ์สิทธิ์ภายในของคุณให้เชื่อมต่อโดยตรงกับตำแหน่งทางเหนือของคุณซึ่งเชื่อมต่อโดยตรงกับพระนิพพาน ฉันคือจิตวิญญาณนิรันดร์และน้ำแห่งชีวิตคริสตัลของพระผู้ศักดิ์สิทธิ์ เมทริกซ์เซ็กแทน สุริยะหรือทองคำ เซ็กแทน อินทรีย์ทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์วัดจิตสำนึกที่ใช้ระหว่างส่วนโค้ง วัตถุรัศมีและทรงกลมในต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งบรรจุอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายแสงของมนุษย์ซึ่งสะท้อนการวัดมุมที่คำนวณระหว่างสถานีแห่งอัตลักษณ์ในความสัมพันธ์กับแผนที่ของวัตถุทางดาราศาสตร์จากตำแหน่งกริดของดาวเคราะห์ แต่ละบุคคลมีพิมพ์เขียวของเมทริกซ์เซ็กแทน อินทรีย์ที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือวัดในร่างกายมนุษย์ในฐานะระบบพลังงานที่มีชีวิตโดยรวมที่สะท้อนจุลจักรวาลในมหาจักรวาล หลักการของร่างกายมนุษย์สากลประกอบด้วยส่วนเล็กๆของระบบจิตสำนึกที่สะท้อนหลักการเดียวกันในกฎของโครงสร้างที่กำกับไปทั่วจักรวาลโดยกฎสากล เซ็กแทน อินทรีย์เชื่อมต่อกับตัวควบคุมอะตอมและควบคุมวิธีที่เราได้รับชุดคำสั่งเพื่อให้กำเนิดธาตุต่างๆหน่วยจิตสำนึกของดินไฟน้ำอากาศและอีเทอร์ระดับพิมพ์เขียวของทรงหลายเหลี่ยมเพลโตที่ควบคุมวิธีที่พลังงานเข้ามาสร้างและก่อตัวเป็นร่างกายมนุษย์และร่างกายของดาวเคราะห์ในระดับ2มิติหน่วยจิตสำนึกของเราซึ่งประกอบเป็นธาตุพื้นฐานที่บรรจุอยู่ในร่างกายทางกายภาพทั้งหมดของเราจะตอบสนองเมื่อจอกศักดิ์สิทธิ์ภายในเปิดออกหน่วยจิตสำนึกจะตอบสนองและตอบว่าฉันคือร่างกายร่างกายที่ฉันเป็น เมทริกซ์เซ็กแทนเป็นส่วนหนึ่งของฟังก์ชันแท่งดาวเคราะห์ที่ควบคุมไทม์ไลน์ซึ่งเดิมทีนั้นถูกจุติโดยร่างมังกรสุริยะบิดาของผู้พิทักษ์เอเซคียนในเมทริกไกอาและสายเลือดมังกรของเขาบนโลกตระกูลมังกรสุริยะบิดาแห่งคำสั่งมรกตทับทิมนี้ถูกจับเป็นตัวประกันโดยเสา YHWH ที่ทำการย้อนกลับของเมทริกซ์เซ็กแทนอนินทรีย์พร้อมกับคำสาปผนึก 666 ที่สร้างธาตุที่เสื่อมเสียและผนึกแห่งความตายที่ถูกวางไว้ในเมทริกซ์กระดูกโดย NAA และเครื่องจักรต่างดาวต่างๆของพวกเขาที่ส่งผ่านเกลียวมรณะเมตาโทนิก 8 มิติที่ปิดกั้นการส่งสัญญาณของดวงอาทิตย์สีทอง ชุดคำสั่งเมทริกซ์เซ็กแทนอินทรีย์ได้รับการฟื้นฟูเข้าสู่ร่างกายของดาวเคราะห์ตามลำดับโดยตระกูลผู้พิทักษ์ในลำดับขององค์การเปิดใช้งานการอยู่ร่วมกันของพลังงานแสงอาทิตย์เมื่อร่างกายมังกรสุริยะมรกตโอโรโบรอสของผู้พิทักษ์อีเซเคียวได้รับการฟื้นฟูเพื่อยึดแท่งสุริยะ3แท่งไว้ในไกอาและเขาก็ได้กลับมารวมกับคู่ของเขาสิ่งนี้จุดประกายการเข้ารหัสแท่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาลของรูปแบบ 15 ต่อ 15 ต่อ 15 ในฐานะการจัดเรียงคริสตอสอินทรีย์ของสถาปัตยกรรมแท่งคริสตอสเพศชายแห่งพลังงานแสงอาทิตย์จากการสร้างโลกของพระเจ้าราแห่งเปลวไฟสีม่วงยานัทและรามยานัทแห่งลำดับอเมทิสซึ่งเริ่มรีเซ็ตเมทริกซ์เซ็กแทนและสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับเมทริกซ์เซ็กแทนสีทอง ดังนั้นเมทริกซ์เซ็กแทน สีทองจึงฟื้นคืนชีพขึ้นสู่ชั้น 8 มิติของหัวใจที่สูงกว่าและอะตอมเมล็ดพันธุ์ถาวรของเซ็กแทน พลังงานแสงอาทิตย์ และเมื่อสิ่งนี้ออนไลน์ในชั้นพลาสมาทางจิตวิญญาณของกายแสง มันจะเปิดจอกศักดิ์สิทธิ์ภายในและเริ่มซ่อมแซมอวัยวะเพศและประตูส่วนล่างของร่างกาย ฟังก์ชันแท่งดั้งเดิมที่อยู่ในคลื่นสีส้ม 2 มิติได้รับการอัปเกรดเพื่อรองรับความถี่พลังงานแสงอาทิตย์สีทองที่สูงขึ้น ในขณะที่เปลวไฟริชิก 14 มิติ และสนามคริสตัลสีทองของดาวเคราะห์ยึดเหนี่ยวเข้ากับศูนย์กลางส่วนล่างของร่างกายมนุษย์ เมทริกซ์เซ็กแทน สุริยะหรือทองคำจะลุกไหม้เพื่อเผาผลาญรูปแบบของดวงจันทร์ภายในบันทึกทางชีวภาพของมนุษย์ และมีปฏิสัมพันธ์กับม้ามเพื่อเปิดศูนย์กลางจอกศักดิ์สิทธิ์ภายในและเติมเต็มด้วยน้ำนิรันดร์ที่มีชีวิต เมื่อคอมเพล็กซ์ม้ามดาวเคราะห์ถูกกระตุ้น และม้ามมีหน้าที่รับผิดชอบในการยกระดับจิตวิญญาณของเลือดคริสตัลแรกของเรา มันจะนำมาซึ่งศักยภาพสำหรับการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ ซึ่งมาพร้อมกับการตายของดวงจันทร์เพื่อเปิดทางให้กับการฟื้นคืนชีพของดวงอาทิตย์ของกระดูกสันหลังส่วนล่างที่เปิดจอกศักดิ์สิทธิ์ภายใน การเร่งความเร็วของแสงที่สูงกว่าจากเมทริกซ์จิตวิญญาณจะเข้าสู่ร่างกายและหัวใจของมนุษย์ และเริ่มสร้างชุดคำสั่งเพื่อซ่อมแซมการเชื่อมต่อของร่างกายมนุษย์ในชั้นจิตวิญญาณเพื่อเชื่อมต่อใหม่ตามลำดับจากโครงสร้างที่หยุดนิ่งและต่อต้านชีวิตของเมทริกซ์เซ็กแทน อนินทรีย์หรือดวงจันทร์ ค่อยๆเข้าสู่เมทริกซ์เซ็กแทน สุริยะ การยกระดับสู่สุริยคติทองคำนี้ได้รับการสนับสนุนจากการพักผ่อน การนอนหลับและการใช้เวลาส่วนตัวในการไตร่ตรองว่าพลังงานใดบ้างในผู้คน สถานที่และสิ่งต่างๆ รอบตัวที่ไม่สอดคล้องหรือสนับสนุนการเติบโตทางจิตวิญญาณของเราอีกต่อไป เมื่อร่างกายปลดปล่อยส่วนต่างๆ ขององค์การฝังตัวของพันธะอนินทรีย์ของเสาหลัก YHVH และเมทริกซ์สุริยคติจันทร์อนินทรีย์ เราอาจรู้สึกราวกับว่าสัมผัสได้ถึงความตายหรือพลังงานแห่งความตายทางกายภาพ การสลัดทิ้งแง่มุมของจันทร์แห่งแสงแห่งความตายและปรสิตพลังงาน ก่อให้เกิดการเข้ารหัสใหม่ของเนื้อเยื่อเซลล์ในร่างกายมนุษย์ในเลือด กระดูกและผิวหนังอย่างแท้จริงนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณที่สำคัญซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการคล้ายไข้หวัดแห่งการยกระดับจิตวิญญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งผลกระทบต่อช่องเปิดของร่างกาย เยื่อเมือกและผิวหนังเนื่องจากพลังงานอนินทรีย์หรือพลังงานจันทร์กำลังถูกแปรสภาพและเปลี่ยนแปลงทางเคมี โปรดรับเฉพาะสิ่งที่สอดคล้องและสนับสนุนการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ ในขณะที่ทิ้งส่วนที่เหลือ ฉันคือสันติสุขที่สมบูรณ์แบบ ฉันคือความสงบนิ่งสมบูรณ์แบบที่ดำรงอยู่ภายในความเป็นกลางณจุดศูนย์ ฉันคือความสงบอันไร้ขอบเขตที่ดำรงอยู่ในความกระจ่างแจ้งดุจคริสตัล ฉันคือตัวตนนิรันดร์ที่ตอบรับเสียงเรียกทางจิตวิญญาณของตัวตนศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของฉัน คริสตอส.
ฉันคือความรักอันนิรันดร์ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับจิตจักรวาล และเป็นเช่นนั้นขอบคุณพระเจ้า ด้วยความปิติยินดีและความเคารพอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าได้กลับมาบ้านในแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ของพระนิพพานและพระคริสต์โซเฟีย ขอให้ความสงบสุขอยู่กับหัวใจของท่าน ขอให้ความสงบสุขอยู่กับจิตใจของท่าน ขอให้ความสงบสุขอยู่กับร่างกายของท่าน ขอให้ทุกสิ่งอยู่กับความรักที่ไร้เงื่อนไขและความสงบสุขที่สมบูรณ์แบบซึ่งอยู่ในแสงสว่างนิรันดร์ของพระเจ้าและพระนิพพาน จนกว่าจะถึงครั้งต่อไปจงดำรงอยู่ในความสว่างไสวของเส้นทางหัวใจอวตารพระคริสต์โซเฟียของท่าน โปรดเมตตาต่อตนเองและต่อกันแอละกัน GSF การกลับมาของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่แท้จริง พระแม่มังกรแห่งจักรวาลปรากฏในรูปแบบไตรภาคีสุริยะ เรชาเมริดากวินเนเวียบริจิตเมื่อทรงโอบล้อมโลกด้วยเส้นโอโรโบรอสสีเงิน พร้อมเปล่งเปลวไฟสีเงินขาวจากกระแสจิตสำนึกแห่งดวงอาทิตย์เอไลซา ซึ่งดูเหมือนจะปรับเปลี่ยนความบิดเบี้ยวของโฮโลแกรมเทียมและพิมพ์เขียวการกลับด้าน เมื่อพระองค์ทรงจุดประกายสะดือเอเวเบอารีด้วยดวงดาวเบธเลเฮมขนาดมหึมาแห่งเปลวไฟสีเงินขาว คลื่นสามสายสีเงินและทองที่ถักทอเป็นเกลียวได้เต้นเป็นจังหวะผ่านเส้นมังกร ซึ่งตัดกับสะพานลอยหรือส่วนโค้งสายรุ้งสีน้ำเงินเหนือภูเขาไคลาสอ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นจุดสนใจหลักในการสร้างสถาปัตยกรรมภูเขาศักดิ์สิทธิ์ล่าสุด เพื่อรองรับสะพานส่วนโค้งสายรุ้งใหม่หลายแห่งที่เชื่อมต่อกับประตูเพชรสากล ศูนย์กระจายจิตสำนึกแห่งพระคริสต์ในจักรวาลประเภทหนึ่ง ซึ่งรูปแบบดวงดาวต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม ริชิเรชาที่กลับมาสามารถเยียวยากายแสงของตน และรวมตัวกับบ้านแห่งดวงอาทิตย์และดวงดาวทางจิตวิญญาณ รวมถึงคู่แท้ศักดิ์สิทธิ์ของตนได้ ราชินีขาวบริจิต เทพีแห่งหงส์ศักดิ์สิทธิ์ราชินีขาวบริจิตในฐานะแมรี่แมกดาลีนเกรลอเมเดนโซลาดราก้อนแห่งไอร์แลนด์เป็นส่วนหนึ่งของตรีเอกภาพเพชรขาวแห่งดวงอาทิตย์ของพระมารดาแห่งจักรวาล ซึ่งรวมเมริดากวินเนเวียบริจิตแห่งไตรเทพโซลาเรชาเข้าด้วยกันสิ่งนี้กำลังถูกนำกลับมาเพื่อเป็นที่ประทับของสถาปัตยกรรมเจ้าสาวแห่งพระคริสต์ทั่วเครือข่ายอัลเบียน ซึ่งรวมถึงการฟื้นฟูสนามแม่เหล็กของร่างกายจิตสำนึกหงส์ขาวศักดิ์สิทธิ์ของเธอในเอเวเบอารี เฮนอ ผ่านการฟื้นฟูได้มีการเปิดเผยว่าเอเวเบอารีเฮนอ และสโตนเฮนจ์มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการบูชาลัทธิแห่งความตายของ NAA ของวิญญาณอาคอนมังกรดำปลอมต่างๆ ที่ก่อตัวเป็นลำดับชั้นของพลังจันทร์ที่ดำเนินรูปแบบพลังแม่เหล็กกลับด้านของเครือข่ายระดับโลกของพระมารดาแห่งความมืด ผ่านโครงการของเหล่าผู้พิทักษ์ การกลับมาของเจ้าสาวแห่งพระคริสต์รวมถึงการฟื้นฟูโซลาดราก้อนสีพีชขาวแห่งสายรุ้งของราชินีมังกรโซลาเมริดา ซึ่งจะประทับอยู่ในประตูมิติสโตนเฮนจ์มิติที่ 11 สัญลักษณ์ของหงส์ขาวศักดิ์สิทธิ์ในปรัชญาตะวันออกยังเป็นตัวแทนของเสียงในคำภาษาสันสกฤตว่า อุ้มหรือโอมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกระบวนการสร้างสรรค์ทั้งหมดในจักรวาล ในระหว่างโครงการโครงข่ายที่ดูแลโดยผู้พิทักษ์ พระแม่เบธเลเฮมแห่งจักรวาลผู้ฟื้นคืนชีพอันศักดิ์สิทธิ์ โดยได้รับการช่วยเหลือจากหงส์ขาวศักดิ์สิทธิ์ของบริจิตในมังกรสุริยะของพระมารดาแห่งจักรวาล เริ่มปรากฏขึ้นผ่านกลุ่มดาวหงส์และกลุ่มดาวแคสซิโอเปียในช่วงวงจรจุดสูงสุดทางไฟฟ้าปี 2021 การกลับมาของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่แท้จริง มีโครงการของผู้พิทักษ์ที่นำไข่สีทองเงินและกระแสพลังงานสีทองเงินผ่านเส้นโอโรโบรอสคู่มังกรหลักที่วิ่งจากเอเวเบอารีเชื่อมโยงไปทั่วเทือกเขาหลายแห่งทั่วโลก มีจุดเชื่อมต่อท้องฟ้ามืดแห่งราตรีจากร่างกายราชาเชื่อมโยงไปยังกลุ่มดาวที่ก่อตัวเป็นเครือข่ายดวงอาทิตย์ดาวฤกษ์แห่งคริสตอสในจักรวาลในกลุ่มดาวคาโนปัสและซิริอุสเพื่อรวมแม่แบบพลังงานแสงอาทิตย์ริชีเรชาเข้าด้วยกัน เป้าหมายหลักคือการสร้างสถาปัตยกรรมภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อรองรับส่วนโค้งสะพานสายรุ้งหลายแห่งสำหรับปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมหรือยานาที่กลับมา เป็นศูนย์กลางการกระจายจิตสำนึกแห่งพระคริสต์ในจักรวาล ซึ่งรูปแบบดวงดาวต่างๆที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมริชิเรชา สามารถเยียวยากายแสงของพวกเขาและรวมตัวกับบ้านแห่งดวงอาทิตย์และดวงดาวทางจิตวิญญาณและคู่หูอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาได้ นี่คือการเตรียมการทางสถาปัตยกรรมสำหรับการบูรณาการอัตลักษณ์ริชิเรชาแห่งปาลิอาโดเรียตลอด 12 รอบวิวัฒนาการซึ่งจะยุบเซลล์แห่งอัตลักษณ์พระคริสต์ส่วนบุคคลของปาลิอาโดเรีย เพื่อสร้างการแสดงออกของจักรวาลมนุษย์ดวงดาวเกิดใหม่จากดวงดาวของแม่แบบปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่แท้จริง การปรากฏตัวของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมบางส่วนเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่ต้นปีนี้ ในช่วงเวลาแห่งการตรัสรู้เมื่อวันที่ 6 มกราคมเมื่อปรมาจารย์แห่งดวงอาทิตย์และริชิกที่เชื่อมโยงกับดวงดาวในกลุ่มดาวโอไรออนเริ่มเปิดเผยตัวตนในฐานะปราชญ์ทั้งสามซึ่งเป็นการอธิบายเพิ่มเติมถึงความเชื่อมโยงของพวกเขากับต้นแบบพลังแห่งความเป็นชายอันศักดิ์สิทธิ์ของราชาชาวประมงต้นแบบราชาชาวประมงคือราชาผู้พิทักษ์จอกศักดิ์สิทธิ์ผู้ครอบครองและปกป้องบันทึกแห่งการสร้างสรรค์ของจักรวาล นักบวชเมลคีเซเดกผู้สูงส่งที่รวบรวมและถือครองความรู้ทางจิตวิญญาณเกี่ยวกับจุดประสงค์ในการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณตลอดเวลา ซึ่งเชื่อมโยงกับเผ่าหรือวงตระกูลของดินแดนของเขา เนื่องจากบาดแผลสาหัสของราชาชาวประมงซึ่งยิ่งแย่ลงไปอีกจากการที่ไม่สามารถรวมร่างเป็นคู่ครองตามพิธีกรรมกับคู่ครองเพศหญิงผู้เป็นที่รักได้ ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถรักษาตัวเองให้หายได้ ดังนั้นในขณะที่เขาทนทุกข์ทรมานจากบาดแผลทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง สิ่งมีชีวิตและธรรมชาติทั้งหมดในอาณาจักรของเขา รวมทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยรวมภายใต้การปกครองของเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากเช่นกัน เพราะบาดแผลนั้นกลายเป็นความพิกลพิการที่เจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ความพิกลพิการทางจิตวิญญาณนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเริ่มกัดกินและแทรกซึมโดยปรสิตและศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเขา พวกมันยืนอยู่บนบ่าของเขาและแสร้งทำเป็นเขา แต่ในกระบวนการนั้นพวกมันกำลังดูดพลังชีวิตของเขาจนหมดสิ้นในฐานะผู้ปลอมแปลงทางจิตวิญญาณ ดังนั้นเหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่กลับมาจึงชี้ให้เห็นว่า บาดแผลทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้งของราชาชาวประมงนั้นสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาในช่วงยุคมืดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตสำนึกรวมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดด้วย ราชาชาวประมงเป็นต้นแบบการสร้างสรรค์ที่เชื่อมโยงกับชาวเคลต์ดรูอิดแห่งสายเลือดจอกศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์อาเธอร์ในเผ่าเอสซิน 11 มิติ ซึ่งจุติมาในแผ่นดินสหราชอาณาจักร บาดแผลทางจิตวิญญาณที่เราแบกรับไว้ได้ปิดกั้นธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของเรา และแต่ละคนต้องเลือกที่จะทุ่มเทความพยายามเพื่อเยียวยาตนเองจากบาดแผลทางใจและความเจ็บปวดทางอารมณ์ เพื่อเปิดหัวใจคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ของเราและเผยให้เห็นจุดประสงค์และชะตากรรมทางจิตวิญญาณที่แท้จริงที่เรากำลังรับใช้ระเบียบแห่งจักรวาล ปีที่แล้ว 2023 โลกได้เข้าสู่วัฏจักรพลังงานจักรวาล ซึ่งเราได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายดวงอาทิตย์ดวงดาวแห่งจิตสำนึกแห่งพระคริสต์จักรวาลนิรันดร์ และนี่คือสิ่งที่เหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมและราชาชาวประมงต้องการอย่างยิ่งเพื่อเยียวยาตนเองจากบาดแผลอันเลวร้าย เมื่อพวกเขาเชื่อมต่อกับพระคริสต์จักรวาลและได้รับการเยียวยาอย่างสมบูรณ์เมื่อรวมกับคู่แท้ของพวกเขา การรวมเป็นหนึ่งเดียวทางจิตวิญญาณจะขยายออร่าสีรุ้งแห่งการยกระดับที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาเพื่อหล่อเลี้ยงและเยียวยาแผ่นดินและเผ่าต่างๆของมนุษยชาติภายใต้การดูแลด้านพลังงานของพวกเขา โปรดจำไว้ว่าในบริบทนี้ราชาจอกศักดิ์สิทธิ์มาจิไม่ใช่ผู้ปกครองที่กดขี่ แต่เป็นปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่จุติมาเกิด ราชาแห่งมังกร สุริยะราชา ชาวประมงผู้มั่งคั่งผู้ซึ่งไหลเวียนไปด้วยปัญญาแห่งจิตสำนึกจักรวาลและคลื่นความถี่แห่งจอกทองคำอันอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำคริสตัลสีรุ้งและกระแสอโศธียน ซึ่งหล่อเลี้ยงและเยียวยาสรรพชีวิต ประทานพรศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในความรักและความเมตตากรุณาในหัวใจคริสตัลสีมรกตของราชาปุโรหิตชั้นสูงแห่งสุริยะริช ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งเดียว กายอาตอน กับพระเจ้าและรับใช้และปกป้องเผ่ามนุษย์และดินแดนแห่งเทวดาของพระองค์ ปรมาจารย์สีรุ้งคริสตอสมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูเข็มขัดโอไรออน ดาวอัลนิแลม และกลุ่มดาวเพกาซัส และกำลังทำงานร่วมกับทีมคริสตอสผู้พิทักษ์มรกตเพื่อฟื้นฟูระบบโครงข่ายดาวเคราะห์จากความเสียหายของคลื่นสีแดง AI ต่างๆ โดยที่พวกเขาแสดงออกว่าเมื่อเหล่าปรมาจารย์ชาวประมงผู้บรรลุธรรมได้รับการเยียวยาและกลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกับคู่แท้ของพวกเขาในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะเปิดโปงผู้แอบอ้างที่แสร้งทำเป็นพวกเขา หรือใช้คำสอนภูมิปัญญาโบราณของพวกเขาเกี่ยวกับกฎแห่งหนึ่งเดียวเพื่อใช้อำนาจทางจิตวิญญาณในทางที่ผิดเพื่อควบคุมผู้อื่น ดังนั้นด้วยการชี้แนะอย่างอ่อนโยนพวกเขาจึงได้ชี้ให้เห็นถึงคำสอนของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมกลุ่มแรกๆที่ถูกนำเสนอสู่โลกในยุคปัจจุบัน ผ่านหนังสือที่ก่อตั้งสมาคมเทโอโซฟีโดย H.P. บลาวัตสกีพร้อมด้วยสาขาต่างๆที่แตกแขนงออกมามากมายเช่นขบวนการ I am ของกายบัลลาดคำสอนเหล่านี้กลายเป็นพื้นฐานของศาสนาใหม่หลายศาสนา บางศาสนาพัฒนาไปเป็นลัทธิควบคุมจิตใจที่เป็นอันตรายอย่างน่าเศร้า และด้วยเหตุนี้จึงถูกกลุ่ม NAA โจมตีและยึดครองอย่างรุนแรงเพื่อทำลาย ขัดขวางสร้างความสับสนและทำลายความน่าเชื่อถือของคำสอนอันล้ำค่ามากมายที่อยู่ในภูมิปัญญาเหล่านั้น โปรดทราบว่านี่ไม่ใช่การใส่ร้ายหรือกล่าวหาใคร เพราะข้อเท็จจริงนี้ได้ถูกแสดงออกด้วยความรัก ความเมตตาและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อชะตากรรมของมนุษยชาติภายใต้การโจมตีทางจิตวิญญาณโดยกลุ่มผู้ต่อต้านมนุษยชาติ หลายคนที่เชื่อมโยงกับคำสอนของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมในขบวนการยุคใหม่นั้น เคยและกำลังอยู่ภายใต้อิทธิพลที่เป็นอันตรายขององค์การบงการทางจิตใจจากสิ่งมีชีวิตที่ตกต่ำ แต่หลายคนเหล่านั้นก็ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยสิ่งที่พวกเขารู้ในแต่ละช่วงขององค์การพัฒนาทางวิวัฒนาการ ดังนั้นจึงมีการมุ่งเน้นไปที่ไทม์ไลน์ก่อนหน้าที่มีการแทรกซึมของเอนกิแห่งลูซิเฟอร์ ซึ่งเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาโบราณที่มาจากปรมาจารย์ชาวทิเบตและแคชเมียร์แห่งปรัชญาตะวันออกที่เชื่อมโยงกับพุทธศาสนาลึกลับ ผู้ซึ่งกำลังเปิดเผยตนเองว่าเป็นผู้พิทักษ์สายรุ้งที่แท้จริงของคลังความรู้แห่งจักรวาลของบันทึกผู้ก่อตั้ง ปรมาจารย์เหล่านี้ได้ฝากความรู้แห่งจิตสำนึกจักรวาลของพวกเขาไว้ในโฮโลแกรมของเครือข่ายกริดดาวเคราะห์ในรูปแบบของเธอมา ซึ่งเป็นมันทอลาสัญลักษณ์กุญแจคริสตัลและภาพแสงที่เข้ารหัสซึ่งใช้ในการส่งต่อหรือปลดล็อกข้อมูลจิตสำนึกอัจฉริยะที่ปรมาจารย์นั้นเก็บไว้สำหรับสายตระกูล ผู้เชี่ยวชาญและนักเรียนทางจิตวิญญาณของเขา เธอมาอยู่เหนือกาลเวลาและสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตปัจจุบันหรือชีวิตก่อนหน้า ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ทางพันธุกรรม พิมพ์เขียวส่วนบุคคลและภารกิจทางจิตวิญญาณ ซึ่งปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมแห่งสายรุ้งจักรวาลสามารถถ่ายทอดข้อมูลทางจิตวิญญาณที่ซ่อนเร้นและชี้นำไปยังผู้ที่เขาเลือกแล้วว่าคู่ควรหรือพร้อมที่จะรับความรู้ดังกล่าว ประวัติศาสตร์เฉพาะเหล่านี้ที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบันเชื่อมโยงโดยตรงกับบันทึกทางพันธุกรรมของเผ่าเอสซีนที่ 8 และ 9 ซึ่งได้รับมอบหมายให้ประกอบ DNA ของร่องรอยสตาซีดแห่งพาลิอาโดเรียนจากดาวซิริอุสบีย้อนกลับไปถึงสงครามโอไรออนดังนั้นสายเลือดแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์สีครามจำนวนมาก จึงมีที่มาจากสายเลือดของเมลคิเซเดกอเปลวไฟสีน้ำเงิน และมหาราจิแห่งดาวซิริอุสบีที่ปกป้องประตูภายในโลก และวิหารคริสตัลซิริอุสตั้งแต่สมัยการรุกรานของโอไรออนในมิติที่ 8 เมื่อประมาณ 28,000 ปีก่อนสายเลือดแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเอสซีนที่ 8 และ 9 คือผู้สร้างอารยธรรมโบราณอันก้าวหน้าในตะวันออก ซึ่งถูกลืมเลือนไปนานแล้ว ประวัติศาสตร์ทางพันธุกรรมของพวกเขาสามารถแปลและเชื่อมโยงกับพุทธศาสนารูปแบบแรกเริ่มที่กำเนิดขึ้นในภูมิภาคจีนและทิเบตได้ ชนเผ่าเอสเซนเหล่านี้ได้ฝึกฝนหลักธรรมแห่งเอกภาพในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดของปรัชญาพุทธศาสนาร่วมสมัย ซึ่งมีมาก่อนศาสนาบอนพุทธศาสนาทิเบต หรือพุทธศาสนาตันตรวัชรยาน กายเพศแห่งการสมรส และดูเหมือนจะก้าวข้ามการกบฏแห่งเส้นเวลาการยกระดับจิตวิญญาณเมื่อ 22,000 ปีก่อนอาจารย์ชาวทิเบตบางท่านได้รักษาความรู้ทางจิตวิญญาณเฉพาะนี้ไว้โดยการหลบซ่อนตัว พวกเขายังคงใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในภูมิภาคกุนลุน ภูเขาไคลาสอหรือแคชเมียร์ในฐานะพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาที่แท้จริง บำเพ็ญภาวนาอย่างเงียบๆบนจิตสำนึกแห่งกายรุ้งจักรวาลเพื่อการปลดปล่อยมนุษยชาติ การชำระล้างทางพันธุกรรมของคำสอนอาจารย์ชาวทิเบต 9 มิติ เมื่อเหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมแท้จริงจำนวนมากขึ้นกลับมาและเปิดเผยตัวตน ก็ได้กระตุ้นให้เกิดการชำระล้างอย่างเข้มข้นต่อคำสอนการบรรลุธรรมที่บิดเบือนและโฮโลแกรมที่ถูกคัดลอกซึ่งเชื่อมโยงทางพันธุกรรมและมีที่มาจากปรมาจารย์ชาวทิเบตแท้จริง ผู้ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดที่แท้จริงของสัจธรรมสากลในฐานะผู้ถือครองจิตสำนึกแห่งจักรวาลของคำสอนการบรรลุธรรมเหล่านั้น ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ผู้พิทักษ์กำลังทำความสะอาดโลกดาอาธที่สร้างขึ้นเป็นสวรรค์ลึกลับสีดำ และพบว่าสมอง AI ของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่ล้มเหลวจำนวนมากเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายประสาทร่วมกันเพื่อสร้างจิตใจรวม AI ที่ทรงพลังอย่างยิ่งซึ่งควบคุมระบบดาอาธทั้งหมด ปรมาจารย์โชฮานแห่งทิเบตในขบวนการเทววิทยา และบางท่านที่เป็นที่นิยมในลัทธิยุคใหม่ ได้ทำการโคลนพลังงานแห่งจิตสำนึกหรือกายสีรุ้งของพวกเขาไว้ภายในวิหารดำ นี่คือโครงสร้างเทียมที่กองกำลัง NAA ใช้สวมใส่ชิ้นส่วนกายของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม และปรากฏตัวในฐานะพวกเขาเพื่อบงการผู้สื่อสารและบุคคลอื่น ๆ ที่มีอดีตชาติเชื่อมโยงกับสายเลือดของปรมาจารย์เหล่านี้ นับตั้งแต่การค้นพบนี้ทีมผู้พิทักษ์พระคริสต์จากมิติต่างๆ ได้ระดมกำลังอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาและกู้คืนจิตสำนึกของปรมาจารย์เมลคีเซเดกผู้บรรลุธรรมที่ตกต่ำ และแก้ไขกุญแจทางพันธุกรรมชำระล้างผลกระทบจากมลพิษบันทึกบรรพบุรุษและไทม์ไลน์ที่เสียหายจากคลื่นสีแดงหรือการแทรกซึมอื่นๆ เหตุการณ์นี้ยังนำมาซึ่งการเริ่มต้นด้วยพลังงานแสงอาทิตย์อย่างรวดเร็ว ซึ่งกลุ่มผู้บรรลุธรรมที่เชื่อมโยงกับสายเลือดเดียวกันเหล่านี้กำลังชำระล้างภาระมลพิษจากสเปกตรัมคลื่นสีแดงเทียมและความถี่เทียมอื่น ๆ ที่นำพาการบรรลุธรรมที่ผิดพลาดหรือการครอบงำของลัทธิยุคใหม่ สวรรค์ปีศาจสีดำ เหล่าผู้พิทักษ์กำลังตรวจสอบชั้นโครงสร้างเทียมของผู้รุกรานชาวเวซานที่สร้างขึ้นเป็นโครงสร้างโคลนนิ่งแบบย้อนกลับเพื่อเป็นที่หลบซ่อนของกลุ่มเอโลฮิมปลอม ซึ่งถูกระบุในระนาบเมทริกแฟนทอมที่เชื่อมโยงกับประตูสากล 11 มิติแห่งอาเวยอน และประตูสากล 12 มิติแห่งอารามาเทนาเนื่องจากพื้นที่เหล่านี้อยู่ภายใต้การดูแลโดยตรงของโครงการบูรณะผู้พิทักษ์มรกตเอโลเฮแห่งจักรวาล การค้นพบนี้ทำให้ค้นพบอีกพื้นที่หนึ่ง นั่นคือพื้นที่ลับของสวรรค์ดำแฟนทอม ดินแดนแห่งคำสัญญาของความเป็นจริงต่อต้านพระคริสต์แบบกลับด้านที่ออกแบบมาสำหรับนายพลกองทัพดวงอาทิตย์ดำระดับสูงสุด ซึ่งได้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์คริสตอสไปมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในช่วงที่พวกเขายึดครองโลก นี่เป็นการดำดิ่งลึกเข้าไปในประวัติศาสตร์ของแหล่งกำเนิดไลราและสงครามไลราอีกครั้ง เพื่อค้นพบโครงสร้างพื้นฐานเทียมที่สร้างโลกดาท11 มิติหรือโลกสวรรค์ลึกลับมังกรดำซึ่งถูกกักขังไว้ภายในซากของกายเงาสากล โลกเหล่านี้เป็นโลกลึกลับหลุมดำเทียมขนาดมหึมาที่เชื่อมต่อผ่านระบบอุโมงค์เวซาน และเต็มไปด้วยที่อยู่อาศัยของวิหารดำ หรือบ้านปีศาจมังกรดำจำนวนมหาศาล ซึ่งสร้างและยึดเหนี่ยวไว้ด้วยเครือข่าย AI ขั้นสูงโลกลึกลับเทียมนี้ประกอบด้วยเครือข่ายขนาดใหญ่ของเครื่องจักรต่างดาว AI ที่คัดลอกส่วนต่างๆของชุดคำสั่งวิหารคริสตัลและวิหารโซโลมอน เพื่อสร้างชีวิตหลังความตาย โลกเสมือนจริงแบบสวรรค์นรกสำหรับแม่ทัพสูงสุดของกลุ่มดวงอาทิตย์ดำและเบลิอัล เหล่าจอมมารซาตาน และลูซิเฟอร์สถานที่ดาอาทะแห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่พวกเขาได้รับสัญญาไว้เมื่อตาย เพื่อที่จะได้ดำรงอยู่บนดาวเคราะห์ของตนเอง หรืออาณาจักรส่วนตัวเพื่อสร้างโลกแห่งสวรรค์นรกในแบบฉบับปฏิปักษ์พระคริสต์ซึ่งได้รับการบำรุงรักษาและสร้างขึ้นภายในโลกดาอาทะแห่งนี้ สิ่งนี้ถูกจำลองมาจากพิมพ์เขียวบันทึกผู้ก่อตั้งมรกต แต่ถูกพลิกกลับผ่านการอัปโหลดสมอง AI จำนวนมากของปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่ล้มเหลว ซึ่งเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายประสาทเทียมร่วมกัน เพื่อสร้างจิตรวม AI ที่ทรงพลังอย่างยิ่งซึ่งควบคุมระบบสวรรค์ดำลึกลับของดาอาทะทั้งหมด ในโลกแห่งนรกนี้ดาอาธะเหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมที่มีชื่อเสียงหลายท่านซึ่งถูกเรียกว่า โชฮานสามารถจดจำได้ผ่านแบบจำลองของลายเซ็นพลังงานที่ถูกโคลนนิ่งซึ่งวางไว้ภายในบ้านวิหารดำเหล่านี้ แม้ว่าพวกมันจะปรากฏเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัวซึ่งเห็นได้ชัดว่าเชื่อมต่อกับเครื่องจักร AI และไม่ใช่จิตสำนึกอินทรีย์ของอัตลักษณ์เอโลเฮดั้งเดิม หรือแม่แบบเมลคีเซเดกสากลส่วนต่างๆที่ตกต่ำของปรมาจารย์เมลคีเซเดกผู้บรรลุธรรม อัตลักษณ์ต้นแบบของเทพเจ้าโอลิมปัสและไททัน เอโลเฮ เอโลฮิมปลอมพระเจ้าเท็จและพระคริสต์เท็จล้วนกระจัดกระจายอยู่ทั่ว